สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้องวงจรปิดรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นกล้องของค่าย Dope นะครับ ต้องบอกก่อนว่าค่ายนี้ทำกล้องวงจรปิดมานานนะทำเป็นของแบรนด์ VisaCam มาด้วยเป็นบริษัทที่นำเข้าพวกกล้อง VisaCam นะฮะวันนี้ทำกล้องวงจรปิดใส่ซิมโซลาร์เซลล์นะตัวนี้มีดียังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายสเปคคร่าวๆให้ฟังตัวกล้องเนี่ยเป็นกล้องโซลาร์เซลล์แบบไม่ใช้ไฟฟ้า ไม่ใช้ Wi-Fi บ้านแล้วก็ไม่ต้องใส่ซิมด้วยแต่ดูออนไลน์ได้ฟรีๆ3ปี เขาจะเขียนไว้ที่กล่องเลยนะครับดูออนไลน์ฟรีๆ3ปีฟรี Data นะครับ หลายคนจะมีคำถามต่อว่าเกิน3ปีแล้วเราสามารถเปลี่ยนซิมได้ไหมนะครับตัวกล้องจะเปลี่ยนซิมไม่ได้นะเพราะไม่มีช่องใส่ซิมเขาจะบิวซิมมาในตัวกล้องเลยก็จะมีช่องทางการซื้อโปรโมชั่น ของตัวกล้องของตัว VSIM นั่นแหละ นะครับเขามีโปรโมชั่นมีช่องทางให้ซื้ออยู่นะเกิน3ปีก็ยังสามารถใช้งานต่อได้ ตัวกล้องมีแผงโซลาร์เซลล์มาให้ครบชุดมีแบตเตอรี่นะครับเป็นกล้องที่ใช้ดูออนไลน์ฟรีๆโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ หลักการทำงานของกล้องโซลาร์เซลล์ก็เหมือนกับกล้องโซลาร์เซลล์ทั่วไปเลยก็คือตัวกล้องจะเน้นตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับตัวนี้เป็นสเปคความชัด3ล้านตัวกล้องเนี่ยไม่เล็กตัวนี้ไม่เล็ก นะครับแพ็คแบตเตอรี่มาแน่นๆเลย ตัวนี้เขาให้แบตมา 8,000 มิลลิแอมป์นะครับผมแผง 5 วัตต์นะตัวกล้องเนี่ยรองรับ SD card ได้ 128 จิกนะครับผมที่สำคัญตัวกล้องตัวนี้นะครับประกัน 2 ปีตัวแบตเตอรี่ประกันอีก 1 ปีใช้ Data ฟรี 3 ปีนะครับคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะความคมชัด 2K 3 ล้านพิกเซลนะครับ ดูออนไลน์ได้ฟรีๆตัวนี้มีทั้งระบบไฟ LED แล้วก็อินฟราเรดนะครับ6ดวงระยะอินฟราเรดระยะไฟ LED เขาเคลมว่า 15 เมตร นะครับมีระบบตรวจจับคนนะ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันของ Tuya นะครับกลางคืนเปิดไฟก็จะเป็นภาพสีได้นะหมุน 350 องศาปรับขึ้นปรับลงได้ 90 องศาคุยได้ two way นะครับคุยตอบโต้ได้ 2 ทาง เดี๋ยวผมจะ unbox มาให้ดูนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าในกล่องนี้เขาแถมอะไรมาให้บ้างนะครับเปิดมาก็จะเจอกับนี่แผ่นนี้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดนะเขาก็จะมีวิธีการสั่งซื้อนะหลังจากตัวกล้องหมดประกันไปแล้ว3ปีนะครับ3ปีนี่คือ 1,000 ประมาณ 1,000 วันนะครับพันนิดๆนะประมาณ 1,000 วันนะครับเขาก็จะมีเวลาให้เราดูนะเวลาเราสแกนเข้าไปดูมันก็จะสามารถเช็ครายละเอียดวันเวลาได้ว่าเหลือกี่วันกี่วันนะครับใช้ฟรี 1,000 วัน นะนี่แผง 5 วัตต์ก็จะขนาดประมาณนี้เลยนะครับเป็นแผงแบบนี้แผงสีขาวเป็นช่องเสียบแบบ USB Type C สายยาวประมาณ 2 เมตรนะครับนี่ช่องเสียบเป็น Type C นะสายยาวประมาณ 2 เมตรนะครับแผงก็ไม่ใหญ่นะครับ แผงประมาณนี้เลย นะ โอเคเดี๋ยวลองมาดูอีกเขาให้อะไรมาอีกนะครับให้ขานะขายึดแผงโซล่าเซลล์ นะครับ มีพุกมีน็อตมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ตัวกล้อง ทำงานแบตหมด นะครับ หรือเปิดไม่ติดหรือว่าต้องชาร์จแบตด่วนนะครับ เราสามารถเอามาชาร์จกับอะแดปเตอร์ ไฟบ้านได้นะ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวกล้องกันดีกว่านะครับ ตัวกล้องเขาก็จะเป็น body สีขาวทั้งตัวแบบนี้นะครับ มีขา มีแผ่นเพจมาให้นะ ขายึดตรงนี้นะครับ สามารถถอดได้นะครับ แผ่นเพจ ประมาณนี้เลย นะครับ แผ่นเพจสามารถถอดได้ ข้อดีของกล้องที่มีแผ่นเพจก็คือเรายึดแค่แผ่นเพจนะครับ แล้วเราถึงเวลาเราจะใช้งานหรือถอดกล้องนะ เราก็แค่กด 2 จุดนี้แล้วดึงกล้องออกไปชาร์จแบตได้นะครับ มันก็ง่ายต่อการ service นั่นเอง นะข้อดีของกล้องที่มีแผ่นเพจนะครับเดี๋ยวลองมาดูสเปคตัวกล้องกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นความชัด 2K นะ 3 ล้านพิกเซล มี 2 เสานะครับผม มี QR code อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ QR code อยู่ด้านบน ด้านข้างจะเป็น QR code ที่เอาไว้เช็คจำนวนวันหมดอายุของ Data นั่นเองก็คือเช็ค VSIM นั่นแหละ นะครับ ด้านบนเป็นQR code UID ของตัวกล้อง เวลาเราใช้ติดตั้งกล้องก็จะใช้ QR code ตัวบน นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีทั้งระบบไฟ LED อินฟราเรดมีไมค์ มีลำโพงคุยตอบโต้ได้ 2 ทาง ช่องเสียบ Memory Card ก็อยู่ ใต้เลนส์กล้องตรงนี้นะครับ นี่ผมเสียบเมมอยู่นะครับ ตัวเมมวิธีการเสียบนะครับ ก็หันตัวภาษาอังกฤษลงด้านล่าง นะครับ หันภาษาอังกฤษลงด้านล่าง แล้วก็เสียบไปแบบนี้เลยนะครับ ให้ถึงล็อกนะ ตัวนี้ไม่จม ให้ถึงล็อกนะครับ เสียบกดไปให้ถึงล็อก มันจะมีเสียงล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวข้างๆ ที่เสียบ Memory Card ก็จะมีปุ่ม Reset ด้วย อยู่ตรงนี้ไม่มีช่องใส่ซิมนะครับ ตัวกล้อง build ซิมมาเป็น V SIM นะครับ ใช้ฟรี 3 ปี ดูออนไลน์ฟรีๆ 3 ปี โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลย นะครับ ตัวนี้ผมลอง test มาสักระยะหนึ่งแล้วไม่แย่เลยนะครับ delay ก็ไม่เยอะมาก ถือว่าเป็นกล้องวงจรปิดดีๆ ตัวหนึ่งนะครับ ซื้อแค่กล้องทีเดียวจบไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มนะครับ ซื้อแค่กล้องกับ Memory Card เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะติดตั้งกล้องให้ดูนะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่ากล้องมันติดตั้งยังไง แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอากล้องไปติดด้านนอกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูภาพจริง ๆ กัน เวลามันอยู่ด้านนอกเนี่ยภาพที่ได้มันจะเป็นยังไง นะครับผม ตัวนี้เป็นกล้องดีๆ ตัวหนึ่งที่ดูฟรีนะครับ ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับเพราะใช้โซลาร์เซลล์นะ ไม่ต้องใช้ Wi-Fi บ้าน ไม่ต้องใส่ซิม ตัวนี้ครบจบในตัวเดียว 3 ล้านพิกเซลนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันติดตั้งยังไง ตัวนี้ติดตั้งไม่ยากนะครับผมแอปพลิเคชันก็ใช้เป็นแอปพลิเคชันของ Tuya นะครับ เข้าระบบให้เรียบร้อยนะ ก็จะเจอกับหน้าตานี้นะ เดี๋ยวผมจะโยนภาพขึ้นหน้าจอทางด้านขวามือเลยดีกว่านะครับ ผมจะได้ทำไปพร้อมๆกันนะ ตัวกล้องก็ เปิดนะครับ เปิดสวิตช์ on นะ เปิดสวิตช์ on นะครับ แล้วก็รอให้กล้องทำงาน สวิตช์ on จะอยู่ตรงฐานนะครับ ตรงฐานกล้องตรงนี้นะ เปิดลูกยางออกมา เปิดสวิตช์ นะครับ แล้วก็มันจะมีไฟติดตรงนี้นะครับ รอให้กล้องทำงานแป๊บหนึ่งนะฮะ หลังจากเปิดสวิตช์ on แล้วตัวกล้องเนี่ยจะมีเสียงเรียกการติดตั้งนะครับ ตัวกล้องจะหมุนนะ ตัวนี้ติดตั้งไม่ยากครับ มันจะมีเสียงแบบนี้นะ วิธีการติดตั้งแค่สแกน QR Code ง่ายๆจบเลย QR Code ด้านข้างเนี่ยไม่ใช่ QR Code กล้องนะ เป็น QR Code ที่เช็คว่า VSIM เนี่ยเหลือกี่วันว่า VSIM ว่าซิมตัวนี้ใช้เครือข่ายของอะไรยังไงนะครับ มันสามารถเช็คได้ รุ่นนี้สามารถเช็คได้ว่าวันเหลือกี่วันใช้ระบบเกาะสัญญาณของค่ายไหนอยู่นะครับ ส่วน QR Code ที่ติดตั้งกล้องอยู่ด้านบนนะครับ เปิดแล้วมันจะมีเสียงเรียกการติดตั้งประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นพอเราเข้าระบบเรียบร้อยกดบวกครับ กดสแกน QR Code นะมันมีวิธีการติดตั้งได้หลายวิธีนะ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการสแกน QR Code ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ไปสแกนที่ตัวกล้อง ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเขาเจออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเสร็จสมบูรณ์ ตรงนี้ ตัวกล้องก็จะใช้งานได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ภาพขึ้นไหม นี่เลยเรียบร้อยนะครับ ภาพขึ้นแล้วนะครับผมประมาณนี้นะ สามารถปรับความคมชัดตรง SD เป็น HD ได้นะครับ เป็นความคมชัดสูงสุด จะสังเกตเห็นว่าตัวสัญลักษณ์ด้านบนเป็น 4G นะครับ แบตเหลือ 70% มันจะบอกข้อมูลทุกอย่างเลย นะ เดี๋ยวลองมาดูว่ามันมีลูกเล่นฟังก์ชันอะไรตรงไหนบ้างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น กดดูภาพย้อนหลังนะ กดดูภาพย้อนหลัง Playback นะครับ กดได้ดูได้จากตรงนี้นะ พอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ให้ดูเลยว่าช่วงเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่มันทำงานตรงไหนบ้างยังไงบ้างนะครับ Playback สามารถดูย้อนหลังได้ Gallery ก็คือ เวลาเราถ่ายรูปนะครับ เวลาเราถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ มันก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่นะครับผม นะ พอเราเข้าไปในแกลเลอรี่เสร็จปุ๊บ เราก็ไปโหลดลงมือถืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ส่วนทีมเนี่ยก็จะเป็นการจัดการหน้าตาของแอปพลิเคชันนะ มันจะมีให้เลือก Light กับ Dark นะครับถ้าเลือก Dark ก็จะเป็นสีดำประมาณนี้ มันสามารถเลือกหน้าตาของแอปพลิเคชันได้นะครับ ตรงนี้ Night Mode มันสามารถเลือก Infrared หรือว่าColor Night ก็ได้นะครับ Color Night มันก็จะกินไฟหน่อยนะครับ แนะนำให้เป็นระบบ Infrared ดีแล้ว เพราะว่าระบบ Infrared มันก็ เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดไซเรน มีเสียงไซเรนด้วยนะ เสียงไซเรนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ นะ แต่ก็ไม่แย่นะครับ สามารถคุยตอบโต้กล้องได้นะครับ แล้วก็ light เปิดไฟนี่ ไฟก็จะประมาณนี้เลย แรงอยู่นะครับ เป็นการเปิดระบบไฟ LED นะ Edit นี่ก็คือการเรียงลำดับนะครับ การเรียงลำดับพวกฟังก์ชันเราไม่ต้องไป เดิมๆดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันนะ เดี๋ยวผมจะลองคุยตอบโต้กล้องดูนะ เดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวผมจะลองพูดนะ
จะลองพูดนะ
ฮัลโหลเช็ค 1 2 3 test ทดสอบ 1 2 3
ฮัลโหลเช็ค1 2 3 test ทดสอบ1 2 3
คุยตอบโต้กล้องได้เสียงดังฟังชัดดีมากนะครับ โอเค นะเราสามารถเปิดฟังเสียง ฮัลโหลเช็ค ก็จะฟังเสียงได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้กำหนด volume ของการฟังเสียงนั่นเอง นะครับ ถ้าเราไม่อยากฟังเสียงก็ปิดลำโพงไป มีฟังก์ชันอะไรยังไงอีก ตัวกล้องไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ การตั้งค่าก็อยู่ในฟังก์ชันตรงนี้นะครับ กดตรงจุด 3 จุด แล้วก็จะเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีพวกตั้งค่าMemory Card นะครับ การตั้งค่าวิดีโอ ตั้งค่าการบันทึกโหมดอินฟราเรดนะครับ โอเค เดิมๆเนี่ยแทบไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย เพราะมันตั้งค่ามาให้หมดแล้วนะครับผม พวกตรวจจับความเคลื่อนไหวนะ ตรวจจับร่างกายคน นะครับ อันนี้เปิดไว้ได้นะ ตรวจจับร่างกายคน ความไวมันสามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะ เดิมๆก็ตั้งค่ามาให้เกือบหมดแล้วนะครับผม โอเค ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองเอากล้องไปติดด้านนอกนะ เดี๋ยวจะเอากล้องไปติดตั้งด้านนอก แล้วเดี๋ยวลองมาดูภาพจริงๆกัน พอกล้องมันอยู่ด้านนอกเนี่ย มันจะได้ภาพประมาณไหน เป็นความชัด 3 ล้านพิกเซล ขนาดภาพสูงสุดคือ 1296p นะครับ ได้ถึง 2K 3 ล้านพิกเซลนะครับผม เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ มันจะมีฟังก์ชัน ตัวนี้มันสั่งหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ฟังก์ชันหมุนซ้ายหมุนขวาก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะ อันนี้คือฟังก์ชันของลูกเล่นของตัวกล้องใช่ไหมฮะ มันก็จะมีให้เลือกนะ ตรงนี้นะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ มันก็จะมีนี่ฟังก์ชันให้ กดนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาจากตรงนี้ได้นะครับ สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ประมาณนี้ ตัวกล้องเล่นไม่ยากนะ แล้วก็ตัวนี้ แบตให้มาเยอะถึง 8,000 มิลลิแอมป์ฉะนั้นไว้ใจได้เลย ตัว body ตัวกล้อง ตัวสเปค ถือว่าดีมากๆนะครับ เป็นกล้องโซลาร์เซลล์อีกรุ่นหนึ่งที่ใช้ดีคุ้มนะ ผมว่าคุ้มเลย แล้วก็ ค่าย Dope บริษัทนี้มีความน่าเชื่อถือสูงมากนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องบริการหลังการขาย ประกันตัวกล้อง 2 ปี ประกันแบต 1 ปีนะครับ แล้วก็ใช้เน็ตฟรีมากถึง 3 ปี คุ้มมากๆนะครับ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ ตัวนี้ราคา รวมโค้ดส่วนลดก็น่าจะอยู่ประมาณ 2,000 บวกลบนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าใครมีโค้ดส่วนลดเยอะๆ จะเหลือประมาณ 1,800 1,900 นะครับ ผมมองว่าคุ้มมากนะครับ ใช้เน็ตฟรี 3 ปี กล้องวงจรปิดที่ใส่ซิมนะครับ ส่วนมากไม่ได้แพงกล้องนะฮะ แพงซิมนะครับ แพงซิม แพงโปรโมชั่นในซิม เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะลองเช็คให้ดูว่าตัวกล้องเนี่ย นะครับ มันมีวันเหลือกี่วัน แล้วก็จับสัญญาณค่ายไหนอยู่นะครับ มันสามารถเช็คได้นะครับ กล้องของแบรนด์นี้นะ สามารถเช็ควันนะครับ แล้วก็เช็คการ connect ว่าตอนนี้ตัวกล้องเนี่ย 4G ที่เขา connect อยู่ใช้สัญญาณเน็ตของค่ายไหนนะ เดี๋ยวผมจะลองสแกนดูนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยสแกนอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ นี่ข้อมูลที่มันบอกก็คือนะครับ ตัวกล้องออนไลน์ซิมออนไลน์อยู่นะครับ ใช้ค่ายเน็ตของ TrueMove H นะครับ สัญญาณเต็มนะ แล้วก็มีนี่จำนวนวันนะครับ ตอนนี้เหลือ 1,000 กับ 80 วันนะครับ ผมใช้ไป 12 วันนะ ถ้ารวมๆกันแล้วก็เป็น 1,000 กับ 92 วันนะครับ ที่ใช้ฟรีนะ เขาจะบอกจำนวนวันที่เหลือนะครับผม แล้วก็ใช้ไปกี่วันแล้วนะครับ ประมาณนี้ ใครสนใจสั่งซื้อ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองไปดูภาพกัน